ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Ragnarok Mobile นะครับ Eternal Love นะครับ วันนี้ก็จะมาทำการ refine เหมือนเดิมครับ เหมือนกับหลาย ๆ คลิปที่ผ่านมาครับ วันนี้จะมาทำการ ตีบวก10ครับ <coughs> modrider เทพบวก10ครับ คือ ต้องจำชื่อผมไปด้วยนะครับ เพราะว่า มันตีติดจริง ๆ ครับ จนกลายเป็นเทพแล้วครับ จะเป็นเทพได้นี่ต้องตัวโล่งๆนะครับ ถ้าของเต็มตัวนี่ถือว่ายังอ่อนมากนะครับ มาครับวันนี้ไม่ต้องพูดเยอะครับ วันนี้เราจะทำการตีบวกกันอยู่ที่2ชิ้นนะครับ ก็คือ นี่เลยครับ Mystery Bow ครับ บวก8มันอยู่ไม่ได้ครับโอ้โหมันยิงวาวมากอะ กับอันนี้ครับ ไม้คทาครับ ไม้คทานี่ ตีไปตีมาได้บวก9ครับ มาครับ ไม่ต้องพูดเยอะครับ เดี๋ยวขอเปิดเสียงสักนิดนึงนะครับ
今度こそ成功させてみせる。今度こそ成功させてみせる。
ลีลานิดนึงนะครับ เพราะว่า บวกแหกกันทีหนึ่งนี่หน้าสั่นกันเลยนะ ดูราคาของ Mystery Bow นะครับ อยู่ที่ประมาณ9ล้าน4 9ล้าน5ครับ ยังไม่ได้ off นะครับ แล้วก็ Survivor Rod ครับ อยู่ประมาณ5ล้าน7ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังตีบวกไปแล้ว ราคาจะเหลือเท่าไหร่นะครับ พวกกลางครับ
今度こそ成功させてみせる。
ราคาต้องขึ้นไปเท่าไหร่ครับ ไม่ใช่จะเหลือเท่าไหร่ จังหวะมาครับ มาครับ3 2 1ไปครับ บวก10ครับผม เดี๋ยวขอตัดเป็น2ส่วนสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ อัปเกรด Mystery Bow อีกครั้งหนึ่งนะครับทำเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ